สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเจนะครับผม
ชื่อเจี๊ยบค่ะ
เราเป็นเจ้าของอ่า Drayton Pizza and Thai Food ครับ ซึ่งเราเป็นคนเชียงรายเหมือนกันมาเจอกันที่แคนาดาเนี่ยฮะมาอยู่แคนาดาได้เข้าปีที่
เชียงรายค่ะ แคนาดา
สิบสี่ แล้วใช่ไหมฮะ
กำลังหา location อยู่ค่ะ แล้วแฟนเขาก็จะหยอกเจ้าของร้านบอกว่าเธอขายร้านไหมอะไรเงี้ย แฟนฉันกำลังหาร้านทำอาหารไทยอยู่นะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบเออเขาก็เลยบอกขาย <laughs> จากเรื่องโจ๊กก็เลยเป็นเรื่องเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องดีในวันนี้อะค่ะ
จากที่ไม่เคยอยากจะขายพิซซ่าก็ต้องมาทำพิซซ่า หลังจากที่เรามาเทคโอเวอร์ได้ สาม เดือนเราก็ add อาหารไทยเข้าไป
Yes.
แล้วก็เป็นเมือง Drayton เป็นเมืองเล็กๆ ซึ่งอาศัยลูกค้าพูดปากต่อปากก็เป็นการโฆษณาไปในตัว ซึ่งลูกค้าปกติแล้วเป็นลูกค้าพิซซ่าก็รู้ว่ามีอาหารไทยก็มาอุดหนุนอาหารไทยด้วยเช่นกัน Chicken Caesar เราก็เคยทำพวกเมนูพิซซ่าหน้าไส้อั่ว พิซซ่าหน้าต้มยำไก่ย่าง แล้วก็พิซซ่าหน้ากระเพราหมูด้วย พิซซ่าหน้ากระเพราหมู เกิดลูกค้าคนไทยที่มาจากต่างเมืองหรือว่ามาจากโตรอนโต ถ้าอยากจะทานพิซซ่าหน้าไทยๆ ก็ต้องโทรมาก่อนนะฮะ โทรมาสั่งก่อน เราจะได้จัดเตรียมไว้ให้ รวมทั้งถ้าหากว่ามาเป็นกรุ๊ปก็ต้องแจ้งมาก่อนนะฮะ เพื่อที่ว่าเราจะได้จัดเตรียมอาหารไว้ต้อนรับ
Chicken Caesar double cheese
ใช่ไหม
แล้วนี่โอ้โหดูสิ นี่ชีส
อันนี้ตัวนี้เขาบอกว่าขายดีที่
ขายดีที่สุดใน ร้าน
the best seller แล้วใช่ไหมโอเค
ใช่สุดยอดดูนี่ ดูความ cheesy ของมันนี่
อื
เห็นไหม
มอันนี้อีกอันหนึ่ง
แล้วอันนี้ก็คือ
เป็น
กะเพรา
หน้านี้ถ้าใครจะกินต้องสั่งล่วงหน้า
จ้ะ
โอเค
อันนี้คือพิซซ่าหน้ากะเพราต้องสั่งล่วงหน้านะ คนไทยผ่านมาแถวๆนี้มาสั่งได้เลยนี่ Drayton อ่าพิซซ่า พิซซ่าหน้ากะเพราสุดยอด โอ้แม่เจ้า จูซี่มาก มีความเป็นผัดกะเพรา มีความมีชีส มีพิซซ่า มีความอร่อยมาก นะ
อืม
คนไทยต้องมาลองที่นี่
นี่นะพิซซ่า นี่วิธีการกินกินนี้ อืม
อืม ความเผ็ดแซ่บมาก
อืมเผ็ด โอ้
มีเผ็ด มีรสชาติกะเพรา มี รสชาติพริกแซ่บ
ถ้ามา มาที่นี่ต้องสั่งอันนี้นะ
ต้องสั่งอันนี้เลยคนไทยนะ
แต่ว่าโทรมาบอกเขาก่อน
อืมร้านอ่า Drayton Pizza and Thai Food ก็ยินดีต้อนรับทุกคนที่จะมาแอ่วหาเนาะบ่ว่าพี่น้องอ่าตังโตรอนโตหรือว่าต่างเมือง ถ้าหากว่าจะมาแอ่วหาคือโทรมาก่อนเนาะอ่าอยากกินอหย่างเป็นอาหารเหนือก็ว่าอาหารเมืองหรือว่าอาหารภาคอื่นๆก็โทรมาก่อนได้เพื่อที่เราจะได้อ่าเตรียมของแล้วก็เตรียมอ่าวัตถุดิบต่างๆ ถ้าหากว่าอ่ามี อ่า คำถามอะไรอย่างก็โทรมาถามได้ที่ร้านได้เลยครับว่าอ่ามี มีเส้นทางทางไหนที่จะมาสะดวกก็จะได้แนะนำ
อาหารอาหารเหนือเจ้ามีตำมะนุนเนาะตำมะนุนแกงอ่อมหมูปิ้งน้ำพริกหนุ่มข้าวซอยน้ำเงี้ยวเอเจ้าถ้าใครสนใจก็อยากชิมอาหารรสชาติเหนือมาแอ่วตั้งนี้เจ้า
มาได้ยินดีต้อนรับนะครับ
ยินดีต้อนรับเจ้านี่ยำขนุนค่ะเป็นอาหารทางภาคเหนือค่ะ
<laughs>
โอ้ดูท่าทาง หวาน
คืออะไร คือเผือกกรอบ
อี
ร้านตอนนี้ณตอนนี้เปิดวันอังคารถึงวันเสาร์ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงสองทุ่มนะฮะ เราปิดวันอาทิตย์อาทิตย์กับจันทร์
อาทิตย์อาทิตย์ จันทร์
นะฮะณตอนนี้นะฮะ ช่องทางที่สามารถติดต่อเราได้ก็คือหลักๆแล้วก็โทรมาที่ร้านได้เลยนะคะ ห้าหนึ่งเก้า
หกสามแปด
หกสามแปด ศูนย์แปดศูนย์แปด
ศูนย์แปดศูนย์แปดอ่าถึงศูนย์เก้า
และ ศูนย์เก้าแล้วก็ มี Instagram แล้วก็มี Facebook Drayton Pizza and Thai Food ขอบคุณค่ะ
ไทยฟู้ด